ไม่คือหนูต้องเล่าให้ฟังว่าเบื้องต้นอ่ะหนูไม่ได้ตั้งใจแบบจะออกมาไลฟ์เพื่อแบบวิเคราะห์ จริง ๆ ทั้งหมดอ่ะหนูไลฟ์3ชั่วโมงนะคะ คนก็ถามว่าเออฟ้าใสเขียน bio เองไหมอ่ะหนูก็ตอบว่าเขียนเอง เขาก็เลยบอกว่าแล้ว bio สำคัญไหมหนูแค่มองว่าทุกคนนะคะมี story เป็นของตัวเองมี story ที่แบบน่าสนใจเออแล้วหนูก็มองว่าน้องอาจจะขาดในด้านนี้ไปค่ะเวลาที่เล่าเรื่อง
มันก็จะมีคนที่ทั้งเห็นด้วยว่าฟ้าใสควรพูดฟ้าใสไม่ควรพูดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสังเกตช่วงระหว่างตอนประกวดหนูให้กำลังใจน้องเสมอ หนูไม่เคยพูดติไม่เคยอะไรเลย แต่ว่าเวลาที่แบบเวลาผ่านไปแล้วมันก็จะมีคำถามแบบ เอ๊ะทำไมถึงไม่ได้ ซึ่งหนูเข้าใจในฐานะนางงามว่าเราก็อยากจะรู้ว่าเออที่เราพลาดอะเราพลาดเพราะอะไร ก็เลยต้องแบบกลับไปดูว่า เอ๊ะ หรือว่ามันพลาดเพราะห้องดำหรือว่าพลาดเพราะอะไร ก็เลยไปดูในแบบ bio ซึ่ง bio ค่ะก็เป็น first impression เวลาที่ส่งเข้ากองเหมือนกัน แต่จริงๆอะถ้าไม่มองในเรื่องของวิชาการอะคือประโยคสำหรับหนูอะหนูก็เป็นศาสนาพุทธ
อ่าอ่า
คือคำว่าอาหารเหลือจากพระเป็นขยะ
อ่าใช่มัน
อันนี้หนูก็มองว่ามันผิดตั้งแต่ความคิดนี้แล้วไหมคะมันก็เลยแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงต่อ
อ่า
คือหนูอ่านครั้งแรกหนูยังสะดุดเลย หนูยังตกใจว่าแบบเฮ้ยเขียนมาแบบนี้ได้ยังไง เพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงเลยอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่อ่านแล้วมันจะมีความว่า เอ๊ะ แบบมันไม่ใช่นะ แล้วพอมันไม่ real เราก็แบบรู้สึกแบบ ไม่น่าเลยเสียดาย
คือเรากับแม่ปุ้ยมีอะไรกันหรือเปล่าพี่ถามแบบชาวบ้านเลย
อ๋อ ก็ในอดีตค่ะก็อาจจะมีแต่ว่าสำหรับฟ้าใสก็ช่วงปีที่ผ่านมาเราก็ได้มีโอกาสร่วมงานกัน
อืม
อ่า
แล้วสำหรับหนูหนูสามารถร่วมงานได้หนูโอเคหนูไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ
สำหรับหนูคือเรื่องที่ผ่านไปก็แบบ
อืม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 
จบแล้วอโหสิแล้ว
อืม
เออ
ก้าวข้ามผ่านมาแล้ว move on แล้ว
เออ
ถ้าเกิดเราจะทำงานกันในอนาคตก็ยินดีค่ะ
เออ
เรื่องชุดราตรี
ใช่
ก็ร้องไห้ตรงนั้นมันเป็นมันเรื่องจริงหรือมันไงเพราะว่าหลายคนมองว่าทำไมเราไม่พูดตั้งแต่วันที่เรากลับมา จากที่เราประกวดเสร็จแล้ว
คือหนูพูดไปตั้งแต่ก่อนบินแล้วไงคะ
อ่า
หนูพูดไปตั้งแต่ก่อนบินแล้วช่วงกลับมาก็หนูก็พูดเหมือนกันในไลฟ์แต่หนูก็เลยไม่ได้คิดว่าคือเรื่องนี้เคยพูดมาก่อนแล้ว หนูก็เลยไม่คิดจริง ๆ ว่ามันจะกลับมาเป็นประเด็นอีกรอบ แต่ถามว่าร้องไห้จริงไหมร้องไห้จริง ตอนนั้นพี่ลูกเกดก็อยู่คนในทีมงานเขาก็อยู่ถ่ายคลิปก็ยังแบบมีหลุดเลยว่าแบบหนูร้องไห้อยู่ ถามว่าร้องไห้จริงไหมร้องไห้จริง เพราะตอนนั้นคือเหมือนแบบ
อืม
เราคาดหวังว่าเราอยากจะสวยที่สุดในวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา แต่พอเราเห็นชุดของเราแล้วอะ
อืม
แล้วมันแบบ
ไม่
คือมันแบบมันพูดอะไรไม่ออกค่ะ มันอึ้งมันถึงขั้นแบบว่า ทำไมอ่ะทำไมมันไม่เหมือนแบบที่เราขอไป สิ่งที่แบบขอไปทุกอย่างคือไม่ได้สักอย่างค่ะ แล้วตอนนั้นหนูยังจำได้เลยว่าหนูแบบว่า หนูไม่มั่นใจเลย ตรงนี้ปักเยอะเกินไปตรงนั้นก็ใช่แบบคือมันไม่แล้วอันนี้ก็สูงไป อันนี้ก็ยาวไปคือแบบทุกอย่างอะแบบร้องออกมาเลยเอาพูดตรงๆนางงามเขาก็ต้องเลือกจาก first impression อยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดสมมุติใน 5 คนอะเขาตอบคำถามดี สี่คนแล้วเขาสามารถเลือกได้แค่ 3 คนอะเขาจะเลือกคนที่สวยสุดไหม หรือว่าเขาจะเลือกคนที่แบบว่าเออวันนี้คุณอาจจะขี้เหร่หน่อยแต่ว่าคุณก็ตอบดีกลางๆ เก็บตัวคะแนนก็ดีเลิศณตอนนั้นเขาก็ต้องเลือกคนที่สวยสุดสิคะบนเวที คือสำหรับหนูอะหนูไม่ได้คิดอะไร เพราะว่า เหมือนตอนนี้หนู strong ขึ้นแล้ว เพราะว่าพอย้อนกลับไปในอดีตอะหนูมองว่าแล้วทำไมตอนนั้นเราเงียบ
อืมอืมอืม
กลายเป็นว่าพอเราเงียบอะสิ่งที่คนอื่นพูดออกไปอะเขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องจริงนี่เพราะเธอไม่ได้ออกมาพูด แล้วหนูก็เลยตัดสินใจว่าหนูจะไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับเราอีก เราจะไม่เป็นโรคซึมเศร้าอีก เราจะไม่นิ่งเงียบอีกถ้ามันไม่ใช่ความจริง ทุกอย่างที่หนูออกมาพูดอะมันเป็นเรื่องจริง และหนูมีหลักฐานทุกอย่าง บางทีหนูยังเห็นเลยว่าแบบ ไม่อยากพูดชื่อนะคะ แต่ก็เห็นอยู่ว่ามีการแบบเฮ้ยไหนทำไมไม่เล่าให้หมดล่ะว่าเกิดอะไรขึ้น หนูก็เลยแบบหนูจำได้ว่ามันมีข้อความที่หนูแบบโอเค มันมีเรื่องนี้ใช่ไหมที่คุณบอกว่าฉันทำผิด หนูก็แบบชี้แจงไปเลย และหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนเรื่อง หนูก็เลยบอกว่าแสดงว่าสิ่งที่หนูชี้แจงมันคือเรื่องจริงใช่ไหมคะ คุณก็เลยเปลี่ยนเรื่องก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะชี้แจงในเรื่องใหม่ที่คุณยกประเด็นมาก็ได้ แล้วก็ชี้แจงอีก แล้วเขาก็แบบเปลี่ยนเรื่องอีก หนูก็เลยแบบโอเคพอแล้ว
เออ
แบบขออโหสิด้วยนะคะ หนูไม่รู้ว่าหนูพูดอะไรแล้วทำให้คุณเสียใจ หรือว่าในอดีตเคยแบบพูดอะไรแล้วคุณแบบไม่ชอบหนูก็ขอโทษและขออโหสิด้วยค่ะ แล้วก็จบสำหรับหนูว่าเวลาที่หนูพูดคำว่าอโหสิคืออโหสิแล้วก็จบจริงๆค่ะ move on หนูไม่เคยเกาะแสงใครนะคะ จริงๆ ตอนนั้นน่ะหนูไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นไวรัลด้วยซ้ำคือหนูก็พูดแบบพูดคุยกับผู้คนในไลฟ์ไปแบบปกติ แล้วกลายเป็นว่ามันเป็นไวรัลพอเป็นไวรัลอ่ะ หนูก็ได้รับเชิญไปรายการของพี่หนูแหม่มที่หนูบอกสิ่งที่หนูพูด ถ้ามันมาจากแบบความจริงอ่ะ หนูจะสามารถพูดได้โดยที่พี่ๆจะเห็นเลยว่าหนูเป็นคนที่พูดแล้ว มันตาไม่ลอกแลกอ่ะ คนที่พูดแล้วโกหกอ่ะ เขาจะพูดไม่เหมือนกันทุกครั้ง เขาจะพูดแล้วแบบติดติดขัดขัดอ่ะ แต่จากที่พี่ๆรู้จักหนูในวงการนางงาม ตั้งแต่ปี 2013 ก็น่าจะรู้ว่าหนูก็เป็นคนที่ตรงๆอะค่ะ บางทีอาจจะผิดตรงที่ว่าหนูไม่ได้คำนึงถึงคนที่ฟังอยู่ อันเนี้ยยอมรับเพราะว่าด้วยความเป็นฝรั่งก็จะตรงๆใช่
การใช้คำ อืม
แต่ว่าสำหรับหนูคือสัญญาได้เลยว่าแบบ <laughs> what you see is what you get ค่ะ หนูว่าไม่หมด passion การเป็นนางงาม หนูยังสอนเป็น academy ของหนู สถาบัน train นางงามอยู่ค่ะ จริงๆ หนูแอบสงสารน้องๆ เหมือนกัน หนูก็เลยแบบว่าสิ่งที่หนูเคยเจอมา หนูรู้ว่าน้องๆ จะมีความเครียด ความกดดัน ไม่มั่นใจในตัวเองแบบเขาจะเจอเยอะ หนูก็เลยต้องแบบว่าถ่ายทอดให้กำลังใจอะค่ะว่า you ต้องเห็นจุดเด่นในของตัวเอง you ต้องมั่นใจในตัวเอง คือบางคนอาจจะมองว่าไม่สวย ไม่เป็นไร หนูก็เคยมองตัวเองว่าไม่สวย คิดสิว่าฉันเก๋ ไม่มีใครเหมือนฉัน คือจริงๆอะพลังของหนูคือฉันเก๋ หนูไม่รู้ทำไมอะมันแบบมันฮึบมา